สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจ ดับเบิลยู เอ็น เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้โดนแล้ว อดีตนายกสมชาย ซัดยับ รัฐบาลประยุทธ์ ทำคนไร้อนาคต ไร้ความสามารถ เทียบชั้น ฝีมือการบริหารเพื่อไทยไม่ได้ โดยคุณสมชาย วงศ์สวัสดิ์ อดีตนายกรัฐมนตรีได้กล่าวระหว่างลงพื้นที่ปราศัยหาเสียงช่วย นายพิชัยเลิศพงศ์อดิศรผู้สมัครนายกอบจ.เชียงใหม่ หมายเลขหนึ่งพรรคเพื่อไทย ที่บ้านท่าศาลา ตำบลข่วงเปา อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ โดยได้ระบุว่าในช่วงที่ผ่านมาชาวเชียงใหม่ได้รับผลกระทบจากปัญหาภาวะเศรษฐกิจตกต่ำโดยเฉพาะราคาสินค้าเกษตรที่ชะลอตัวลงซึ่งสวนทางกับราคาสินค้าอุปโภคบริโภคที่เพิ่มสูงขึ้น เมื่อเปรียบเทียบกับรัฐบาลไทยรักไทย จนมาถึงรัฐบาลเพื่อไทย ล้วนมีนโยบาย ยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนและเกษตรกรให้ดีขึ้น มีนโยบายที่ช่วยผลักดัน ราคาสินค้าเกษตรให้สูงขึ้น ทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน ดีขึ้นตามไปด้วย เมื่อรายได้สูงขึ้น ส่งผลให้เยาวชนมีโอกาสเข้าถึงการศึกษาเมื่อชีวิตความเป็นอยู่ดี การศึกษาดี สังคมดี ประเทศไทยมีความหวัง มีอนาคต แต่เมื่อเทียบกับวันนี้รัฐบาลชุดนี้ทำให้คนไทย ไม่มีอนาคต คนตกงานเป็นสิบล้านคน โรงงานก็ทยอยปิดตัวลง ประเทศไทยมีรัฐบาลที่ไร้ความสามารถ การแก้ปัญหาระดับท้องถิ่น ต้องมองที่ท้องถิ่นขึ้นไปเป็นลำดับสู่ระดับชาติ นายสมชายระบุโดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น เพื่อไทยไม่ใช่พรรคทางเลือก แต่คือพรรคที่พี่น้องทั้งจังหวัดควรจะเลือก พรรคอื่นคือพรรคที่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแต่หน้าด้านหน้าชาหลอกตาคนเชียงใหม่ว่าเป็นพรรคอิสระ เชื่อผมครับ พ่อแม่พี่น้องทั้ง ยี่สิบห้า อำเภอ อยากให้ประยุทธ์ออกไป ต้องเริ่มจากการเมืองท้องถิ่นล่ะครับเลือกเพื่อไทย พรรคอื่นหลอกตาคนเชียงใหม่ สู้ๆครับท่าน เสียงที่บ้านยกให้ท่านหมดเลยครับ ทางบ้านผมก็กาให้ท่านแน่นอนครับ เลือกท่านแน่นอนครับ ไม่ทิ้งท่านทักษิณและคุณยิ่งลักษณ์ ครอบครัวผมสองคะแนนสันกำแพงครับ เป็นกำลังใจให้มาบริหารเชียงใหม่นะครับ ผมเลือกท่านครับ สุดยอดพี่น้องเชียงใหม่ ต้องเพื่อไทยเท่านั้น เบอร์หนึ่งพี่ชัยเท่านั้นนะ อย่าเลือกผู้สมัครไม่มีพรรคสังกัด ต้องเลือกเพื่อไทยค่ะ ต้องเพื่อไทยเท่านั้นตราบใดที่ยังทำเพื่อประชาชนและประชาธิปไตย งานนี้มีหนาวแน่ ทักษิณลุยเอง เขียนจดหมาย อ้อนชาวเชียงใหม่อย่าทิ้งกัน พร้อมใช้ความรู้ พัฒนาบ้านเกิด เผยโดนนักการเมืองบางคนทิ้ง โดยเมื่อวันที่ สาม ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คุณทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีได้โพสต์เฟซบุ๊ก ทักษิณชินวัตร ถึงชาวเชียงใหม่ว่าพี่น้องชาวเชียงใหม่ที่เคารพฮักทุกท่านครับ วันนี้ผมต้องเขียนจดหมายมาถึงพี่น้องชาวเชียงใหม่ เพื่อขออย่าได้ทิ้งผมนะครับ ผมอาจจะถูกทิ้งโดยนักการเมืองบางคนไปบ้าง ผมรู้สึกเฉยๆครับ แต่ถ้าพี่น้องชาวเชียงใหม่ บ้านเกิดของผมทิ้งผม ผมคงเสียใจมาก ผมอยู่ต่างประเทศกับน้องสาว หรือนายกปู ก็อยู่ค่อนข้างว่าง มีงานไม่มาก เรามาปรึกษากันว่า วันนี้ฝ่ายประชาธิปไตย เป็นฝ่ายค้าน เราไม่มีโอกาสแชร์ประสบการณ์และความรู้ในการแก้ปัญหาประเทศได้ ก็เลยคิดว่าน่าจะช่วยคิดแก้ปัญหาระดับท้องถิ่น โดยเฉพาะเชียงใหม่ บ้านเกิดของเรา ที่เรารู้ปัญหามากที่สุดได้ เลยต้องรีบเขียนจดหมายมาฝากผู้สมัครนายกอบจ.เชียงใหม่เบอร์หนึ่ง พิชัย เลิศพงษ์อดิศรหรือก้อง เพื่อผมจะได้ใช้สมองซึ่งยังใช้การได้ดีอยู่ ร่วมกับน้องสาวแนะนำ การแก้ปัญหาของชาวเชียงใหม่ ผ่านก้องไป ผมก็จะรู้สึกดี ว่าได้ใช้เวลาว่าง อยู่ต่างประเทศบวกกับประสบการณ์ ที่ได้เห็นอะไรมากมายในต่างประเทศ มาช่วยคนที่อยู่จังหวัดบ้านเกิดของเราได้ อยากให้ท่านนึกถึงตอนสมัยไทยรักไทย เชียงใหม่ มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง สวยงาม มีเศรษฐกิจดี พืชผลเกษตรมีราคาดี คนค้าขายทุกระดับ ค้า ง่ายขายคล่อง ยาเสพติดก็หมดไป สิ่งดีๆเหล่านี้ต้องกลับมาสู่เชียงใหม่โดยเร็ว ถ้าเรามีช่องทางเสนอความคิดให้นายกอบจ.เชียงใหม่โดยเฉพาะให้ก้องนำไปทำเพื่อรับใช้ชาวเชียงใหม่ ก็ถือว่าเราได้ช่วยพี่น้องชาวเชียงใหม่ บ้านเกิดของเราแล้ว ผมขอฝากตัวเนอร์ถ้ายังบ่ลืมเฮา ตึงสองคนเตื้อ ขอได้โปรดเลือกพี่ชัย เลิศพงษ์อดิศรหรือก้องเบอร์หนึ่ง คือกำเนอร์ คือตึงหาเจียงใหม่บ้านเฮาขนาดครับโดยก่อนหน้านี้นายจตุพรพรหมพันธ์ประธานแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช ได้ลงพื้นที่อำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อช่วยหาเสียงให้นายบุญเลิศ บูรณุปกรณ์ หัวหน้ากลุ่มเชียงใหม่คุณธรรม ผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด หรือนายกอบจว่านายบุญเลิศ เป็นอดีตนายกอบจเชียงใหม่และถูกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีใช้คำสั่งหัวหน้าคสช.มาตรา สี่สิบสี่ ปลดออกจากตำแหน่ง แล้วยังถูกติดคุกกรณีรณรงค์ประชามติ รัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ ถูกกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบหก เป็นอ้างยี่ซ่องโจรทั้งหมดเกิดจากการประกาศไม่รับร่างรัฐธรรมนูญแล้วถูกจับไปคุมขังในค่ายทหาร มทบสิบเอ็ด อย่างไรก็ตามในช่วงนั้นถ้าอยู่เฉยๆไม่อีนังขังขอบกับร่างรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็คงไม่ต้องมารับชะตากรรม ตนไม่เห็นด้วยกับพรรคเพื่อไทยที่ทิ้งนายบุญเลิศ แต่ควรขอบคุณด้วยซ้ำไปที่มาต่อสู้ในเรื่องทำประชามติรัฐธรรมนูญอีกอย่าง เมื่อถูกจับไม่เคยซัดทอดใคร ตนยึดมิตรเป็นมิตร และมิตรที่ติดคุกจากการต่อสู้การทำประชามติรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ และวันนี้ปัญหารัฐธรรมนูญยังกลับมาที่จุดเดิม เกี่ยวกับการเรียกร้องให้แก้รัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งเป็นประเด็นการสู้มาของนายบุญเลิศ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็ยังเหมือนเดิม วันนี้เรามีปัญหารัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ ปัญหาการแต่งตั้งสว สองร้อยห้าสิบ คน มาโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี ที่เป็นคนตั้งพวกตัวเอง ให้มาเลือกเอง ซึ่งนายบุญเลิศเห็นปัญหาและสู้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้วถ้าไม่เลือกคนที่สู้พร้อมต่อต้าน รัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งเป็นนายกอบจ.คนเดียวในประเทศไทย แล้วจะเลือกใคร แถมยังตามกล่าวหาว่าทรยศ ถ้าสงสัยคนต้องสงสัยคนไม่ถูกให้หยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วทำไม มาสงสัยคนที่ถูกให้หยุดปฏิบัติหน้าที่นายกอบจ.ถูกติดคุก ซึ่งเป็นตรรกะวิบัติที่สุด เมื่อตนมาเชียงใหม่ยังถูกกล่าวหา โจมตีว่าตนเปลี่ยนไป โดยนำรูปใส่เสื้อเหลืองมาบิดเบือนว่าไปจับมือกับพุทธอิสระ ถามว่าใครบ้าง ไม่ใส่เสื้อเหลืองหรือเป็นจิตอาสาอีกอย่าง ตนเคยถูกคดีมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง แต่ถูกยกฟ้อง ส่วนคดีชุมนุมหน้าบ้านสีเสาเทเวศ ยังมีชื่อเป็นจำเลยอยู่ในสำนวนสอง ซึ่งมีจำเลยร่วมเจ็ดคน เสียชีวิตไปหนึ่งคนอย่างไรก็ตาม สิ่งสำคัญตนไม่ได้เรียกร้องให้แยกสำนวน และต้องการให้มาเป็นจำเลยในสำนวนสองเช่นกัน ดังนั้น วิธีการเหล่านี้พยายามบิดเบือนและโจมตี ต้องการตัดกำลังทางการเมืองกัน รวมทั้งกล่าวเน้นว่าในจังหวัดอื่นๆ ตนคงไปหาเสียงช่วยพรรคเพื่อไทย ส่วนที่เชียงใหม่ถึงตนจะถูกฆ่าให้ตายก็ไม่ไปช่วยพรรคเพื่อไทย แม้ไม่เกลียดเพื่อไทย แต่ไม่ชอบพรรคเพื่อไทย ทอดทิ้งคนติดคุกในเรื่องประชามติ ยึดมั่นและทำตามนโยบายพรรคมาเสมอ ซึ่งนายบุญเลิศควรได้รับรางวัล ไม่ใช่การถูกทิ้งเพราะการติดคุกไม่ใช่เรื่องทุจริต แต่เป็นการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย โดยขอให้พี่น้องเลือกนายบุญเลิศ คนติดคุกด้วยเหตุทำประชามติรัฐธรรมนูญขอให้โอกาสได้เข้าไปทำหน้าที่นายกอบจ.เพราะเขาเป็นคนมีอุดมการณ์ประชาธิปไตย เขาเป็นคนถูกกล่าวหาทางทางที่ซื่อสัตย์ เป็นคนรู้กตัญญูต่อคน ไม่ได้เป็นคนทรยศ แต่เขากลับถูกพรรคทอดทิ้งทั้งที่พรรคควรต้องสนับสนุนเขา ดังนั้นผมจะช่วยหาเสียง ช่วยทั้งเชียงใหม่ เพื่อช่วยคนที่ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย ผมขอให้ช่วยให้ได้เสียงเท่าเดิม สี่แสนเศษเท่านั้น โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ถ้าทักษิณเป็นนายก ยาวมาตั้งแต่ตอนนั้น ป่านนี้เรากลายเป็นเสือตัวที่ห้าของเอเชีย ตามที่เขาเคยตั้งปณิธานไว้แล้ว คนที่ทำให้ประเทศเจริญรุ่งเรืองเกษตรกรประชาชนลืมตาอ้าปากได้ ส่วนมากจะไม่ถูกใจ พวกบ้าอำนาจครับ เขากลัวจะสูญเสียฐานอำนาจครับ สองท่านนี้เป็นนายกที่ดีที่สุด ดูแลประชาชนอยู่ดีกินดี นึกถึงสมัยนั้นทุกอย่างดูดีขึ้นจริงๆ พ่อแม่ของฉันยิ้มอย่างมีความสุข ข้าวราคาแพงนะลูก อีกหน่อยเราคงหมดหนี้แล้ว แก้ที่ปลายเหตุกับแก้ที่ต้นเหตุ ผลที่ได้มันก็จะแตกต่างกัน ระยะสั้นกับระยะยาว อย่างว่าหัวสมองคนละเกรด อิจฉาคนเชียงใหม่จริงๆเลย ถึงท่านออกความเห็นไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้ แต่เชื่อว่าท่านสั่งบริหารเศรษฐกิจเชียงใหม่ได้ดีแน่ๆ เชื่อในฝีมือท่านค่ะ เอาให้กรุงเทพอายไปเลยนะคะ ถ้าคุณทักษิณอยู่เป็นนายก อนาคต ลูกชายหนูคงไม่เป็นแบบนี้แน่ๆ ยาบ้าเกลื่อนเมืองเลย มันอะไรจะขนาดนี้ เอามาปล่อยอะไรเต็มบ้านเต็มเมืองประเทศกูมีจริงๆค่ะ คนเชียงใหม่รักท่านนายกทั้งสองไม่เคยลืมค่ะ จะช่วยการสานต่อตามเจตนารมณ์ของท่าน เพื่อพัฒนาเมืองเชียงใหม่ของบ้านเราให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ ท่านทั้งสองเป็นคนบ้านเราถูกพวกมันรังแกสารพัด พวกเราคนเชียงใหม่ไม่เคยลืม จะสนับสนุนเพื่อไทยเท่านั้น พวกมันซื้อใจคนเชียงใหม่ไม่ได้หรอกค่ะ รักและคิดถึงนายกทักษิณค่ะ อยากให้กลับมาบริหารบ้านเมืองให้ดีขึ้นกว่านี้ แต่คงหมดหวังแล้วค่ะ ป่านนี้สลิ่มคงดิ้นตายไปหลายตัวแน่ๆ มีไม่กี่คนหรอกค่ะที่ทิ้งท่าน แต่มีอีกหลายล้านคนสิคะ รอท่านกลับมา ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ข่าวสด มติชนและมติชนสุดสัปดาห์ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดี